จริงเลยครับ ตะกี้ที่เพื่อนโทรมาบอกหลายๆคนนะครับ เอฟ ซี ด้วยบอกว่า ประเทศไทยเราแผ่นดินไหว ตั้งแต่สมุทรปราการ เขาบอกว่าสมุทรปราการอำเภอเมืองแผ่นดินไหวแล้วก็นครปฐม มันจริงเลยครับ เป็นข่าวปล่อยหรือข่าวลือ แต่แถวอีสานไม่เห็นมีนะครับแผ่นดินไหว เขาบอกว่ากรุงเทพปริมณฑล คนที่ทำงานวิ่งออกจากตึกที่สูงลงมาอยู่ข้างล่าง สงสัยแล้วครับก็เลยทำ คอนเทนต์ทำคลิปถาม เอฟ ซี นะครับแจ้งข่าวกันหน่อยนะครับที่ไหนแผ่นดินไหวจะได้รู้นะครับ จะได้มีความปลอดภัย จะไม่ได้ขับรถไปตรงนั้นตรงนี้ที่มันมีแผ่นดินไหวนะครับ เพราะว่าเกิดมาประเทศไทยเรา ไม่เคยมีแผ่นดินไหวเลย นะครับมีก็นานทีแถวภาคเหนือนั่นนะครับ แต่ว่าลงมาสู่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ กรุงเทพมหานครเขาว่า แผ่นดินไหวมันจริงนะครับ เลยทำคลิปสอบถาม เอฟ ซี ทุกท่าน คนไหนรู้คนไหนทราบแจ้งข่าวกันหน่อยครับเพราะว่า ญาติทางบ้านหลายๆคนโทรมาถามผมนะครับเป็นห่วงลูกหลานที่ทำงานในเขตปริมณฑล สมุทรปราการสมุทรสาครกรุงเทพมหานคร ตักเตือนลูกหลานใครมีรถก็ออกมาที่โล่งแจ้ง ใครมีทรัพย์สินอะไรเอาออกมาจาก ห้องเช่าเป็นตึกลงมาอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าข่าวด่วนหลายเพจ บอกว่าประเทศไทยเราแผ่นดินไหวนะครับ แต่แถวกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดไม่มีนะครับแผ่นดินไหว อีสานใต้อีสานกลางอีสานเหนือ เอฟ ซี ส่งข่าวมาไม่มีนะครับ เพราะว่าแผ่นดินไหวใน กรุงเทพมหานครปริมณฑลมันจริงเลยครับ ก็เลยอยากสอบถามนะครับเรามีโซเชียลเราก็อยากสอบถาม เพื่อนฝูงต่างๆนะครับใครรู้บ้างอยู่เขตไหนอยู่จังหวัดไหนแผ่นดินไหวก็ ไลน์มาโทรมาบอกกันนะครับจะได้แจ้งเตือนกัน ให้ ทันท่วงทีนะครับว่าจะต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าประเทศไทยเรา ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับ มันจะได้ ทำ ถูกนะครับว่าจะทำยังไงจะอยู่ยังไงนะครับอาจจะมี after shock นะครับ ถ้ามันไหวเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้ามันห้าหก เจ็ดลิตรแล้วมันจะหนักนะครับ จะได้ออกมาที่โล่งแจ้งนะครับไม่ได้อยู่ในอาคาร ข่าวด่วนเช็คกันวุ่นวายจริงๆเลยนะครับ ว่าประเทศเราแผ่นดินไหวงงมากเลย แต่ทางเหนือก็ไม่แปลกนะครับแถวทางเหนือติดชายแดนพม่าก็เคยมีไหวนะครับ แต่ภาคกลางสักกรุงเทพมหานครหรือภาคกลาง หรือสมุทรปราการแผ่นดินไหวนี่ก็น่ากลัวนะครับเพราะว่ามันตึกเยอะ นะครับไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับผมเห็นข่าวบางเพจ ก็คนตกตื่นตกใจนะครับ ก็เลยออกมา ข่าวแจ้งมาล่าสุดแผ่นดินไหวจริงๆนะครับ เอฟ ซี แจ้งมาจากสมุทรปราการอำเภอเมืองเคหะบางพลีเมืองใหม่ก็ไหวนะครับ แถวอำเภอเมืองสมุทรปราการแผ่นดินไหวนะครับแต่ไม่รู้กี่เรกเตอร์ เพราะฉะนั้นออกจากอาคารบ้านเรือนนะครับมาอยู่ที่โล่งแจ้งเผื่อมี aftershock นะครับ แผ่นดินไหวจริงๆนะครับกรุงเทพปริมณฑล ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะครับนะ มี เอฟ ซี แจ้งมาแล้วว่าไหวจริงนะครับ หลายๆภาคอาจแจ้งมานะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ